พอดีผมทำคอนเทนต์แบบว่าชวนถ่ายรูปอะไรเงี้ยถ้าอยากให้เป็นแบบให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ500
คอนเทนต์ในไหนคะคอนเทนต์ในไหนคอนเทนต์ในไหนคะ
500 ใน TikTok อะไรเงี้ยครับ
เฮ้ย
อ๋อฝากติดตาม TikTok เราด้วยได้ปะ
ฝากช่องฝากช่องด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับได้เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนอันนี้ชื่ออะไรครับ
โอเคได้ ชื่อเมย์กับไมค์ค่ะ
คุณเม
เมย์กับไมค์
ย์ไมเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
มี TikTok อยู่คนตามเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ใช่ 290,000
ไปเรากลับบ้านดีกว่า <laughs> โอเคคุณเมย์คุณไมค์เดี๋ยวขอฝั่งนู้นนะ
ได้ค่ะ
ที่มีไฟ ถ้าเดินมาแล้วก็หมุน แบบสดใสสดใสกางแขนกางขาเป็นรูปภาพนิ่งครับ
เดินเดินเข้ามา
เดินเดินไปฝั่งนู้นแล้วก็หันมาหาผมโอเค3 2ไปเลย ได้ขออีกทีหนึ่งเป็นทีละคนได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
เอาขอทีละคนคุณเมย์คุณไมค์ก่อนทีนี้
เอาไมค์ก่อน
หันหลัง
แอคเลยไหมคะ
หันหลังแล้วก็หันหน้ามาทางนี้ สวยครับ โอเค ดีเลยโอเค
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับได้สวยเลย
โอ้ยน่ารััก
อุ้ยน่าร ก สวยสวย
อันนี้สวยมากเลยค่ะ
ได้อยู่นะ
ได้
คุณไมค์
เมย์ค่ะแม่
คุณเมย์จำไม่ได้ <laughs> จับผมเปียไปครับ ดีโอเคครับพร้อมครับ3 2 3 2น่า <laughs> สวยน่ารักเลย ได้ครับ
โอเคเลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ได้โอเคอันนี้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรฮะ
เออเป็นไลฟ์
ไลฟ์
ไลฟ์
สไตล์
สไตล์ค่ะ
สไตล์อ๋อ
เดี๋ยวหนูจะฝากช่อง TikTok พี่ก็ได้นะคะเดี๋ยวหนูเพื่อหนูจะเอาไปลง
ได้ครับ ผมว่าต้องฝาก <laughs>
โอเคค่ะช่อง TikTok พี่ชื่ออะไรนะคะ
วิภูครับวิภูอาวิรุธมานชื่อผมเลย
โอเคได้ค่ะ
WIPU underscore จำไม่ได้นั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวไป search
โอเค
ได้ค่ะ
อันนี้ของฝากของคุณเมย์คุณไมค์
ฝากช่อง TikTok ด้วยนะคะ เมย์มายว่าดีค่ะภาษาไทยเลย
ใช่ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาไทยบ้างดีกว่า
โอเค
ใช่จะได้ง่าย
ง่ายดี <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแท็ กไป
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ